สวัสดีครับท่านผู้ชม มาทานข้าวเหนียวมะม่วงกันครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะข้าวเหนียวมูนนะฮะอันนี้ข้าวเหนียวมูนนะครับ มูนเรียบร้อย เหนียวมูนเรียบร้อยแล้วก็มีมะม่วงหนึ่งผลนะครับ สองซีกสองด้านมะม่วงหนึ่งผล มะม่วงน้ำดอกไม้น่าทานมากครับ มาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวมูนนะครับ ไปซื้อ ร้านเจ๊จูมาเมื่อกี้นี้ครับ น่าทานไหมครับ ข้าวเหนียวมูนนะครับข้าวเหนียวมูน อันนี้ข้าวเหนียวมูน ส่วนด้านนี้ก็มะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ หั่นเรียบร้อยนะครับหั่นเรียบร้อย มาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับมะม่วงนะครับอันนี้5ชิ้นหั่นมาอันนี้6ชิ้นอ๋อหั่นไม่เท่ากันนะฮะ หั่นไม่เท่ากันมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ อันนี้ก็ข้าวเหนียวมูนนะครับข้าวเหนียวมูน นี่ครับน่าทานไหมครับ นี่ครับกะทิ มีกะทิด้วยมูนมา มื้อนี้เป็นมื้อกลางวันนะฮะไม่ต้องทานข้าวกลางวันแล้วทานข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยครับ เดี๋ยวลองชิมดูลองชิมดู ลองชิมมะม่วงก่อนลองชิมมะม่วงก่อน มะม่วงก่อนนี่เอาคั่วเลยเอาหัวเลยหวานตรงนี้หวาน นี่มะม่วงครับมะม่วง มะม่วงใส่ปากเลยครับใส่ปากนี่ครับ ใส่ปากเลยครับ หวาน หวานครับหวานครับเอาข้าวเหนียวตามเอาข้าวเหนียวตาม ข้าวเหนียวตามเลยครับ ข้าวเหนียวอุ่นๆเลยครับข้าวเหนียวอุ่นๆเลยครับ เพิ่งเอาออกมาจากหม้อแบบๆเลยนะฮะข้าวเหนียวอุ่นๆนะครับ อร่อยครับอร่อยครับอร่อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อร่อยอร่อยฮะขออนุญาตทานก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ